สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ วันนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันครับ เกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร โดยเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงที่ดีที่สุดในโลก เออ อันนี้จะจริงหรือเปล่า คือมีช่องยูทูบเบอร์ของชาวต่างชาติครับ ที่เกษียณแล้วก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองไทย ชื่อคุณคริส จากช่อง Retired Working For You โดยคุณคริสได้มาใช้ชีวิตที่กรุงเทพประเทศไทย แล้วก็ได้ทำวิดีโอแนะนำ ยี่สิบห้า สิ่งที่ต้องทำในกรุงเทพในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยวิดีโอก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งที่น่าสนใจต่างๆในกรุงเทพครับ และผมก็เข้าไปดูวิดีโอแล้วก็โอ้ น่าสนใจดีจริงๆ เดี๋ยวจะแนบคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้นะครับ คลิปวิดีโอนี้อย่าว่าแต่ชาวต่างชาติเลยครับที่ดูแล้วน่าสนใจ ขนาดผมเป็นคนไทยเองอ่ะ พอเข้าไปดูเฮ้ยบางอย่างเราก็ยังไม่เคยทำบางอย่างเราก็ยังไม่เคยไป มันน่าสนใจจริงๆครับ สำหรับ ยี่สิบห้า อย่างที่เขาแนะนำเขาก็เริ่มต้นตั้งแต่อันดับที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับ คือเขาตื่นนอนตอนเช้าเขาก็บอกว่าไปดูวิถีชีวิตกรุงเทพยามเช้า เขาก็เริ่มต้นตั้งแต่วิถีชีวิตกรุงเทพยามเช้าครับ เออ อันนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ เราเคยไปเที่ยวพวกเชียงคานพวกหรือประเทศลาวหรือจังหวัดต่างๆที่เราไปเที่ยว เราดูชีวิตตอนเช้าๆในต่างจังหวัดมันก็น่าสนใจดี อันนี้ชีวิตยามเช้าในกรุงเทพก็น่าสนใจครับ หลังจากนั้นอันดับ ยี่สิบสี่ ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือไปปากคลองตลาดครับ เป็นตลาดดอกไม้ อันดับ ยี่สิบสาม ก็ไปตลาดผ้าพาหุรัตน์ อันดับ ยี่สิบสอง ก็เรียนทำอาหารไทย อันดับ ยี่สิบเอ็ด ลองทานอาหารข้างทางไทยสตรีทฟู้ด อันดับ ยี่สิบ ก็ลองกินทุเรียนครับ อันดับ สิบเก้า ก็ไปดูความวุ่นวายแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อันดับ สิบแปด ก็ไปเที่ยวยามค่ำคืนเที่ยวพัดพงครับ อันดับ สิบเจ็ด ก็ไปนู่นครับ ถนนข้าวสาร แหล่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติแบ็คแพคเกอร์มาอาศัยมาเที่ยวกันนะครับ อันดับ สิบหก ก็ไปนู่นครับ บาร์บนดาดฟ้าตามโรงแรมต่างๆครับ Bangkok Rooftop Bar อันดับ สิบห้า ก็พิพิธภัณฑ์เอราวัณครับ อันดับ สิบสี่ ก็ไปวัดภูเขาทอง อันดับ สิบสาม ก็ไปเยี่ยมชมสยามสแควร์ อันดับ สิบสอง ก็ไปวัดอรุณ วัดโพ แล้วก็ไปต่อกันที่อันดับ สิบเอ็ด ไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังครับ อันดับ สิบ ก็ปั่นจักรยานไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยในกรุงเทพครับ อันดับ เก้า ก็ไปสวนลุมพินี สวนเบญจกิติ อันดับ แปด ก็ไปสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ อันดับ เจ็ด ก็ไปย่านเอกมัยครับ เที่ยวย่านเอกมัย อันดับ หก ก็ไปไอคอนสยามครับ อันดับ ห้า ตลาดน้อยบางรัก อันดับ สี่ เขาก็ไปเที่ยวนู่นครับ เยาวราชไชน่าทาวน์ อันดับ สาม ก็ตลาดรวมทรัพย์อโศก อันดับสองก็ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ แล้วก็อันดับหนึ่งนี้เป็นของเขาเองนะครับ เขาก็ไปรับประทานอาหารเย็นกับยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งที่ชื่อมาร์คเวน สำหรับ ยี่สิบห้า สิ่งนี้ก็ไม่ได้เรียงลำดับตามความสวยงามหรือว่าอันไหนควรทำก่อนทำหลังนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น เพียงแต่เขาแนะนำว่าอันนี้ควรทำแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันครับ หลังจากได้ชมวิดีโอนี้แล้วครับ ความคิดเห็นแรกครับ สักวันฉันจะสามารถเดินตามรอยเท้าคุณเพื่อเกษียณและไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย นั่นเหมือนความฝันที่เป็นจริง ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนอิตาลีครับ เขาก็บอกว่าฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา สัปดาห์แรกอยู่ที่กรุงเทพ สัปดาห์ที่สองไปเชียงใหม่ สัปดาห์ที่สามไปหัวหิน และปิดท้ายสัปดาห์สุดท้ายก็กลับมาที่กรุงเทพ ฉันรอไม่ไหวที่จะกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง โอ้โห มาเที่ยวประเทศไทยอยู่ตั้งเดือนหนึ่งนะครับ อยู่เดือนหนึ่ง แล้วกลับไปประเทศเขายังอยากจะกลับมาไทยอีก โอ้ สุดยอด ขอบคุณมากครับคนอิตาลี ส่วนประเทศอิตาลีของเขาก็ยิ่งใหญ่และสวยงามเหมือนกันนะครับ คนไทยเราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน ถึงแม้ว่าไปแล้วอาจจะโดนล้วงกระเป๋าบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวแนบคลิปโดนล้วงกระเป๋าให้ดูครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ ขณะที่ฉันกำลังชมวิดีโอนี้ ฉันนั่งอยู่ที่สนามบินไมอามี่ นั่งรอเครื่องบินที่จะบินไปประเทศไทยเป็นครั้งแรก โอ้ย ขอบคุณครับ จะมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก ขอให้สนุกสนานในประเทศไทยครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ ไม่มีเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยคนไหนที่ดีกว่าคริสอีกแล้ว ปริมาณงานที่เขาทำในวิดีโอนี้ช่างน่าประทับใจมาก ผมชอบที่เขาแสดงให้เห็นถึงความจริงในประเทศไทย ไม่ใช่แค่ปาร์ตี้และย่านโคมแดง ประเทศไทยมีมากกว่านั้น ชื่นชอบและชื่นชมประเทศไทยมาก ขอบคุณคริส ปัจจุบันนี้ก็มียูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ทำวิดีโอเผยแพร่ไปทั่วโลกก็เหมือนเป็นการโปรโมทประเทศไทยไปในตัวครับ ก็ขอบคุณพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ present ประเทศไทยให้ชาวต่างชาติได้รับรู้และเข้าใจนะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ คนนี้เขาก็เคยมาประเทศไทยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะกลับไปที่นั่นในอีกสักวัน ฉันเคยไปที่ตลาดดอกไม้ ก็คือตลาดปากคลองตลาดนะครับ และได้เรียนการพับกลีบดอกบัวเพื่อทำเป็นเครื่องบูชา ฉันคิดถึงอาหารข้างทาง และการได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ในทุกๆที่ แต่ฉันไม่ชอบที่มันร้อนและเหงื่อออกมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณจะเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นในทุกๆที่ในประเทศไทย เพียงเพื่อที่เราจะได้เข้าไปผ่อนคลายความร้อนในนั้น ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็เคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว เขาก็บอกว่า ฉันดูวิดีโอของคุณเพื่อเป็นแนวทางในการเที่ยวกรุงเทพสองครั้งล่าสุดของฉัน เป็นความคิดที่ดีที่คุณนำคำแนะนำต่างๆมารวมกันไว้ในวิดีโอเดียว ขอบคุณมาก ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันอยู่ที่กรุงเทพในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉันได้ลองทานทุเรียน ซึ่งในตอนนั้นฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่แล้วหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้น ฉันเดินผ่านแผงลอย ฉันกลับได้กลิ่นมัน มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยและซับซ้อน โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่คิดว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่น่ารังเกียจแต่อย่างใด แหม ก็กินเข้าไปแล้วก็ได้กลิ่นหอมหวานแล้วอ่ะ ตอนแรกกลิ่นทุเรียนเหม็นจังเลย พอได้กินเข้าไปแล้วแบบเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยเลย โอ้โห ขอบคุณครับที่ลองทานทุเรียน ความคิดเห็นถัดไปครับ คริส คุณทำวิดีโอได้ยอดเยี่ยมมาก เมื่อคืนผมดูรวดเดียวจบเลย ผมทนไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปกรุงเทพอีกครั้ง หลังจากที่หยุดไปนานสามปี ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีมาก ฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ และฉันตระหนักว่าฉันต้องเรียนภาษาไทยเพื่อจะได้สนุกกับชีวิตในท้องถิ่นของประเทศไทยให้มากขึ้น ฉันหวังว่าฉันกลับไปคราวหน้าฉันจะพูดภาษาไทยได้คล่อง โอ้ มาเที่ยวแล้วก็อยากมาเที่ยวอีก ทีนี้ก็ต้องเรียนภาษาไทยด้วย โอ้ ชาวต่างชาตินี่เขาทุ่มเทจริงๆ ขอบคุณครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่า ผมเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อวันจันทร์นี้เอง ผมยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่ดูคุณคงชินกับที่นี่แล้ว หลังจากที่อยู่กรุงเทพผมก็จะไปพักที่หัวหิน และอาศัยอยู่ที่นั่นอีกไม่กี่วัน แต่ผมชอบที่นี่มากนะ และหลังจากจบทริปหัวหิน ผมจะไปที่พัทยา และแน่นอนผมก็วางแผนที่จะเกษียณอายุที่นี่ ความคิดเห็นถัดไปครับ มาจากนู่นเลยเกาะสกอตแลนด์ เขาก็บอกว่าคำทักทายจากสกอตแลนด์ ฉันกำลังจะเดินทางไปกรุงเทพในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ฉันชอบดูวิดีโอของคุณมาก ซึ่งมันมีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้มาเยือนประเทศไทยและกรุงเทพ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่ง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้กับผู้มาเยือน ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่า คุณปล่อยวิดีโอมาได้ในเวลาที่เหมาะสม ผมกำลังจะบินไปกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่า ฉันกำลังจะเดินทางไปประเทศไทยในเดือนมีนาคมนี้ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว ฉันวางแผนจะใช้เวลาสามวันในกรุงเทพ จากนั้นฉันจะไปเที่ยวเกาะ เกาะพะงันและเกาะสมุย ขอบคุณมากสำหรับวิดีโอนี้ ส่วนความคิดเห็นถัดไปครับ คนนี้เขาน่าจะมากับแฟนครับ เขาก็บอกว่า เราจะไปที่นั่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ เราจะใช้ข้อมูลของคุณในการวางแผนสำหรับ สี่ สัปดาห์ที่นั่น โอ้ มาเที่ยวหนึ่งเดือนเลย สี่ สัปดาห์หนึ่งเดือน ฝรั่งเวลาเขาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเขาไปกันนานจริงๆนะครับ เป็นหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน เป็นสองอาทิตย์ขึ้นนะ ไม่มี ไม่มีอย่างต่ำ แบบไทยเราไปเที่ยว ห้าวัน สี่คืน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อย่างว่าเนาะ เขาได้หยุดนาน ไทยเราหยุดต่อเนื่องยาวๆก็ยาก ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาบอกว่าเขาใช้วันหยุดช่วงปีใหม่สองวันนี้อย่างมีประโยชน์เลย เขาบอกว่า วันหยุดสองวันของฉันในช่วงปีใหม่ได้แต่นั่งสนุกเพลิดเพลินไปกับวิดีโอท่องเที่ยวประเทศไทยของคุณได้อย่างน่าทึ่งมาก ฉันจะเดินทางไปกรุงเทพในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ และอยู่ที่นั่นถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม โอ้ยอยู่ไทยสองเดือนเลยอะคริส คุณมีเนื้อหาที่เร้าใจอยู่เสมอ เพื่อทำให้ประเทศไทยเป็นที่น่าสนใจและไปเยี่ยมชม โอ้โห คนนี้จะมาอยู่เมืองไทยเที่ยวมาเที่ยวนะครับ สองเดือน ยูทูบเบอร์ต่างชาตินี่ดีจริงๆ ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยได้ดีจริงๆครับ ขอบคุณครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆ โอ้ยช่วยโปรโมทประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ โอ้ คนนี้ก็เหมือนกัน ช่วงสองวันหยุดปีใหม่เขาก็ดูวิดีโอนี้เหมือนกัน เขาบอกว่า ฉันพบช่องของคุณเมื่อสองวันก่อน และย้อนดูวิดีโอของคุณตลอดสองวันที่ผ่านมา ตอนนี้ฉันอายุ สี่สิบหก ปี และมีเวลาอีก เก้า ปีในการได้รับเงินบำนาญสูงสุด นั่นทำให้ฉันจะสามารถย้ายไปอยู่กรุงเทพได้ในวัย ห้าสิบห้า ปี ฉันจะมีพร้อมทั้งเวลาและเงินที่จะมีชีวิตอยู่ที่นั่น เว้นเสียแต่ว่าฉันถูกลอตเตอรี่ก่อนหน้านั้น ฉันก็จะไปก่อน <laughs> โอ้ยถูกลอตเตอรี่ ก่อนจะถึงวันนั้น คุณช่วยทำวิดีโอมาแบ่งปันกับนักฝันทุกคน ถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับประเทศไทย เพื่อนำเสนอแก่พวกเราได้นะ โอ้ย อยากถูกคนนี้อยากถูกหวยและอยากมาอยู่ประเทศไทย ถ้าคนนี้ได้มาเที่ยวประเทศไทยหรือมาอยู่ประเทศไทยนี่เขาคงเข้าทางเขาอะเพราะคนไทยเล่นหวยเยอะเขาชอบเล่นลอตเตอรี่ <laughs> ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่า เพื่อนฉันตื่นเต้นมาก ที่จะได้ย้ายไปประเทศไทยในเดือนกันยายนนี้ ช่องนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของฉัน สี่ถึงห้า ปีก่อนหน้านี้ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในหัวของฉันเลย แต่ตอนนี้ฉันวางแผนที่จะย้ายไปที่นั่นตลอดชีวิต หรืออย่างน้อยก็ห้าปีต่อจากนี้ ฉันตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้ภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย โอ้ย เหมือนยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยเนาะ จากไม่เคยแบบมองประเทศไทยไม่เคยคิดจะมาเที่ยวหรือมาอยู่อาศัยเลย ตอนนี้ก็คิดจะมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว เรียนรู้ภาษาไทย เรียนรู้วัฒนธรรมไทย สมัยนี้สื่อออนไลน์เขาได้เปลี่ยนชีวิตคนจริงๆเนาะ ความคิดเห็นสุดท้ายแล้วกันครับ เขาก็บอกว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ